ทุกท่านด้วยนะครับนะครับสู่รายการ ชิวๆกันแล้วนะฮะวันนี้นะฮะก็อยู่กับผมนะครับ นายภูผาคนเดิมกับรายการชิวๆนะฮะก็ วันนี้ก็จะมาเดินลัดเลาะสนาม นะถามว่าผมต้องเดินทำไมผมต้องเดินตรงนี้ด้วย เพราะอะไรครับ ถ้าเราเดินตรงนี้ฮะ ทำการลัดสนามหญ้ามันไม่ดีครับเดี๋ยวโดนตำรวจตำรวจจับนะฮะค่าค่าประกันตัวนี้ก็แพงนะฮะก็ต้อง เดินตามนี้ไปนะครับแต่กูเกลียนนะครับผมไม่ได้เดินลัดสนามเลยนะฮะก็ถามว่าวันนี้ผมจะมาถ่ายทำไมนะฮะ ผมมาถ่ายเพราะว่า มาถ่ายให้ดูเฉยว่า ว่าสวนสาธารณะของบ้าน แถวบ้านผมเนี่ย แม่งโคตรเขียว หญ้าจริงนะครับไม่ใช่หญ้าปลอม ก็ตีบอลสบายฮะ คือว่ามันมีความเป็น มันมีความเป็นส่วนตัวเพราะว่า เพราะว่าสร้างไว้บางทีก็ไม่มีใครเข้ามาเล่นนะ มีแต่ผมไม่ไหนเข้ามาเล่นคนเดียว บางทีก็มีเพื่อนมีอะไรบ้างไม่พูจะว่ามาร์กอะไรเงี้ยฮะก็ ผมก็ มานั่งนี้ เวลาพวกผมซื้อของมากินกันเนี่ยผมจะนั่งโต๊ะนี้อ่าโต๊ะนี้ เวลาเราถ่ายรายการที่เอาพวกมาร์กจะว่าอะไรพวกเนี้ยนี่คือเป็นสนาม เด็กเล่นย่อมๆนะฮะเพื่อให้เรามาถ่ายกันตรงนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับผมจะมาถ่ายช่วงพิเศษ ที่จะออกฉายในเดือนหน้าฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะประชุมนะฮะ ก็เล่นหมาฮอตได้ด้วย ส่วนตรงนี้เนี่ยอ่ะผมในรายการผมเนี่ยตรงนี้ไม่ใช้เลย อันนี้ไม่ใช่เลยไม่ใช้ไม่ใช้เลย ส่วนใหญ่ผมจะใช้แต่ตรงนี้ฮะ นะครับใช้แต่ตรงนี้ครับ จริงๆ ก็ตรงนู้นก็ต้นมะม่วงครับ บางทีก็มาก็ขึ้นไปปีนเล่นอะไรมั่งแล้วแต่ครับ ก็นะฮะ ก็ดูจากคลิปคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็เราจะมีสมาชิกใหม่ขึ้นมาเพิ่มนั่นก็คือ อ่าคิมนะครับเขาเป็นน้องของผมนะครับไม่ใช่น้องแท้เหมือนแบบเพื่อน แต่ว่าเป็นแบบน้องป .สี่ ที่รู้จักกันนะฮะโอเค เอ้ยใช่บอกเออถูกแล้ว โอเคเราก็จะมานี่นะฮะ นั่ง ไอ้เหี้ยแม่งนั่งยากอะเนี่ย จะขึ้นมา เดี๋ยวมาเห็นไหมฮะ ขนาดผมมาถ่ายตรงนี้ผมยังใช้ตรงนี้เลย เพราะผมไม่นั่งตรงนั้นอยู่แล้วเพราะนั่งตรงนั้นแล้วเหมือนกับว่า มันถ่ายไม่ทั่วสารทิศทุกจิบนะฮะ ก็นี่นะครับบรรยากาศที่กำลังจะ หนึ่งทุ่มนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีคนงานก่อสร้างนะครับ คนงานก่อสร้างนะฮะ กุ้งสวัสดีครับ ครับมันเป็นกุ้งผมนะฮะก็ไม่ต้องอะไรฮะ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะครับก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับสุขสันต์หาพี่หญิงครับพรุ่งนี้เป็นวันไหว้เจ้าครับส่วนวันพฤหัสเป็นวัน เอาเอาอาแปะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาอาแปะ ส่วนวันพฤหัสนะครับเป็นวันที่ พวกคุณต้องไปเอาเขาเรียกว่า ผมรู้ว่าพวกคุณต้องไปเอานี่อยู่แล้ว อาแปะเอ้ยไม่ใช่ อะไรวะเตียเจียมั้งเตียเจียเตียเจียเนี่ยใครรู้คอมเมนต์นะ ผมรู้แต่ผมไม่แน่ใจนะ นะครับ เราตอนนี้นะครับอาม่าเรียกกินข้าวนะฮะครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ อาม่าเรียกกินข้าวนะครับ ผมเลือกเอาครับจะถ่ายรายการหรือจะเข้าไปกินข้าว ผมเลือกกินข้าวครับ หิวนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โย